โฮมวิสิตและหญิงมาลิลีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาดูบ้านเดี่ยวหรูโครงการใหม่ถึงจังหวัดเชียงรายเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการศุภาลัยแกรนด์วิลล์แม่กรณ์เชียงรายค่ะ บ้านเดี่ยวหรูซีรีส์ใหม่สไตล์ Tropical นะคะ จากบริษัทศุภาลัยจำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโครงการแรกนะคะ ที่เปิดตัวบ้านแบบนี้ในจังหวัดเชียงรายเลยค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรู้จักกันค่ะ สำหรับ location ของตัวโครงการนะคะ อยู่ติดถนนใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นถนนที่สามารถเชื่อมไปอำเภอเทิงได้ค่ะ ใกล้กับสี่แยกแม่กรณ์นะคะ แล้วก็เดินทางเชื่อมต่อถนนหลักในโซนนี้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนบายพาสสายใหม่ของจังหวัดเชียงรายค่ะ เชื่อมต่อเข้าเมืองเชียงรายเนี่ยก็สะดวกค่ะ จะไปถนนพหลโยธินก็ง่ายค่ะ หรือว่าจะไปสนามบินแม่ฟ้าหลวงก็สะดวกนะคะทำเลตรงนี้นะคะ ถือว่าเป็นถนนรอบนอกของเมืองเชียงรายค่ะ แต่ว่าสามารถเดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองเชียงรายเนี่ยได้สะดวกมากๆเลยค่ะ อยู่ตรงนี้นะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการใช้ชีวิตมีครบแล้วก็พร้อมมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเชียงราย Global House Home Pro ต่างๆนะคะ รวมถึงอยู่ใกล้กับตลาดล้านเมืองค่ะ ซึ่งเป็นตลาดค้าส่งขนาดใหญ่นะคะ ใกล้กับบิ๊กซีรวมถึงใกล้กับขนส่งใหม่ของเชียงรายด้วยค่ะ เจ็บป่วยไม่สบายโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานย่านนี้มีครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์หรือว่าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ โครงการที่นี่ค่ะ พัฒนาบนแปลงที่ดินรวมประมาณ 93 ไร่ค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวหรู 2 ชั้นสไตล์ Tropical นะคะ ที่มีบ้านประมาณ 300 กว่ายูนิตค่ะ ซึ่งถือว่ามีจำนวนยูนิตไม่เยอะค่ะ ถ้าเทียบกับขนาดที่ดินเกือบ100 ไร่ตรงนี้ค่ะ ที่สำคัญเลยมีบ้านให้เลือกมากถึง 8 แบบค่ะ จัดเต็มพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ 162 ตารางเมตร ไปจนถึง 417 ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันบ้าน 4-5 ห้องนอนค่ะ 3-7 ห้องน้ำและ 2-3 ที่จอดรถนะคะ การออกแบบบ้านที่นี่นะคะ ก็เลือกเป็นดีไซน์สไตล์ Tropical ค่ะ ที่มีฟังก์ชันลงตัวตอบโจทย์การอยู่อาศัยของคนยุคใหม่ค่ะ การมีแบบบ้านมากถึง 8 แบบนะคะ ข้อดีก็คือตอบโจทย์การอยู่อาศัยที่มีความต้องการที่หลากหลายแล้วแต่ครอบครัวเลยค่ะ ชอบบ้านแบบไหนไซส์ไหนก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ หญิงจะพาทุกคนดูบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งเป็นแบบบ้านสุภราชนะคะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 330 ตารางเมตรค่ะ กับฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 1 ห้องพักผ่อน 1 ห้องแม่บ้าน และ 3 ที่จอดรถค่ะ การออกแบบบ้านของที่นี่นะคะ ก็เน้นฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนยุคใหม่นะคะ การดีไซน์ของตัวบ้านค่ะ ก็จะเน้นการเปิดช่องรับแสงสว่างจากธรรมชาติ แล้วก็ลมธรรมชาติเข้าสู่ตัวบ้านทำให้บ้านเนี่ยเป็นบ้านประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่สำคัญเลยตัวบ้านเนี่ยจะโปร่งแล้วก็โล่งเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะที่สามารถจอดได้ 3 คัน แล้วก็เป็นที่จอดรถในร่มค่ะ โครงการปูพื้นกระเบื้องไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ ประตูทางเข้าบ้านสำหรับบ้านหลังนี้จะมี 2 จุดด้วยกันค่ะ เชื่อมจากพื้นที่จอดรถแล้วก็ไปที่ห้องครัวได้เลย เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ และอีกหนึ่งจุดก็คือเป็นประตูทางเข้าหลักด้านหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าบ้านหลักนะคะ จะมีเฉลียงหรือว่าเทเลสนะคะ รวมถึงมีที่นั่งสำหรับถอดรองเท้าใส่รองเท้าก่อนที่จะเข้าออกตัวบ้านค่ะ ประตูบ้านนะคะเป็นกระจกประหยัดพลังงานค่ะ แล้วก็เป็นประตูบานคู่ลักษณะแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ คือบรรยากาศภายในบ้านตัวอย่างที่โครงการเขาตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียค่ะทุกคน พอเปิดประตูเข้ามาพื้นที่ตรงนี้จะเป็น Open Plan นะคะ เชื่อมต่อทุกฟังก์ชันถึงกันได้สะดวกค่ะ สามารถจัดฟังก์ชันหลักๆได้ 3 ฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้ทางด้านขวามือของหญิงนะคะ จัดเป็น living area มุมนั่งเล่นรับแขกขนาดใหญ่ วางชุดโซฟาได้แบบบ้านตัวอย่างนี้เลยค่ะ ตรงกลางจะเป็นโถง foyer นะคะ เป็นโถงต้อนรับเข้าสู่ตัวบ้านค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านซ้ายมือจัดเป็น dining area หรือว่ามุมรับประทานอาหารที่สามารถวางชุดโต๊ะขนาดใหญ่ได้ถึง 6 ที่นั่งหรือว่าจะเป็น 8 ที่นั่งก็สามารถจัดได้นะคะ แล้วก็ยังมี space เดินได้รอบๆแบบนี้เลยค่ะ และก็ยังมีพื้นที่สำหรับการทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือใครจะทำเป็นเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ สังเกตดูว่าบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยจะโล่งแล้วก็โปร่งเป็นพิเศษ เพราะว่าโครงการเลือกออกแบบที่มีหน้าต่างแล้วก็ช่องแสงกระจกหลายจุดนะคะทำให้บรรยากาศภายในเนี่ยโปร่งสบายแล้วก็น่าอยู่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ตรงนี้จะเป็นโถงเดินเข้าไปค่ะทุกคน ทางด้านขวามือจะเป็นประตูที่เชื่อมไปพื้นที่จอดรถที่หญิงบอกไปเมื่อสักครู่นะคะ เวลาเราซื้อข้าวซื้อของมาเข้าประตูนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เชื่อมไปที่พื้นที่ครัวไทยแยกส่วนที่โครงการออกแบบไว้ได้ดีมากๆเลยค่ะทุกคน มีสเปซที่เพียงพอนะคะสำหรับการจัดฟังก์ชันเป็นครัวค่ะ Built-in counter ยาวๆแบบบ้านตัวอย่างนะคะ วางเตาแก๊สนะคะ วางซิงค์ล้างจาน Built-in ชั้นเก็บของทั้งบนและล่าง มีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยทีเดียวค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็สามารถวางตู้เย็น วางอ c เซสซอรีต่างๆในครัวได้ครบ รวมถึงจะวางเครื่องซักผ้าก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีประตูเชื่อมไปที่ลานซักล้างทางด้านหลังบ้านไปที่ห้องแม่บ้าน แล้วก็ห้องน้ำของแม่บ้านค่ะ ตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะคะ ก็คือห้องน้ำสำหรับรับแขกหรือว่า powder room ค่ะ มีอุปกรณ์ให้ครบค่ะ รวมถึงมีหน้าต่างระบายอากาศให้ด้วยค่ะ ฟังก์ชันที่ชั้น 1 ยังไม่หมดนะคะ ตรงนี้จะเป็น Multi-Purpose Area หรือว่ามุมอเนกประสงค์ที่ให้เราจัดฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งทำงานเพิ่มเติม นั่งเล่นพักผ่อนเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ และตรงนี้ก็ยังมีห้องเก็บของใต้บันไดให้อีก 1 จุดค่ะ ถัดเข้ามาโซนนี้นะคะ จะเป็นห้องนอนที่ 4 ที่โครงการออกแบบรองรับการใช้งานเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ประตูเนี่ยจะบานกว้างเป็นพิเศษ แล้วก็เป็นประตูบานสไลด์แบบนี้นะคะ สามารถใช้งานได้ง่ายกับรถเข็นของผู้สูงอายุได้ค่ะ เข้ามาดูด้านในกันเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในนะคะ ก็มีสเปซที่กว้างค่ะ วางเตียงขนาด 5-6 ฟุตได้เลย และมีหน้าต่างให้ 2 จุดด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังบ้านค่ะ มีพื้นที่ให้จัดวางฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงาน หรือว่า built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมได้ค่ะ รวมถึงมีห้องน้ำส่วนตัวที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย พื้นห้องน้ำก็ไม่มีสเต็ปนะคะ ใช้งานกับรถเข็นได้สะดวก และในโซน shower จะมีที่นั่งสำหรับอาบน้ำให้ด้วยค่ะ โถงทางเดินบันไดนะคะก็จะอยู่ตรงกลางบ้านค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะออกแบบเป็นบันไดวนทำให้ได้ความหรูหราเพิ่มมากขึ้นค่ะ บวกกับการออกแบบให้มีช่องแสงแล้วก็หน้าต่างกระจกโซนทางด้านหลังตรงนี้นะคะ ยิ่งทำให้ตรงนี้ได้ความโปร่งแล้วก็หรูเพิ่มมากขึ้นค่ะ นี่แหละค่ะ พอเดินบันไดขึ้นมาชั้น 2 ตรงนี้จะเป็น Family Area นะคะ พื้นที่ Open Space ขนาดใหญ่ที่ให้คุณสามารถจัดฟังก์ชันได้หลายอย่างเลยนะ ซึ่งบ้านตัวอย่างเนี่ยแต่งให้ดูเป็นไอเดียนะคะว่าจัดฟังก์ชันเป็น Living Area จุดหนึ่งแล้วก็เป็นมุมนั่งทำงานอีกจุดหนึ่ง และตรงนี้จะเชื่อมต่อไปที่ระเบียงโซนทางด้านหน้าบ้านได้ด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปดูฟังก์ชันอื่นนะคะ หญิงลืมบอกไปว่าบ้านของที่นี่มีระบบ Smart Home Solution ให้ด้วยค่ะ เป็นระบบที่เราสามารถควบคุมแล้วก็ดูแลบ้านของเราได้แบบ 24 ชั่วโมง ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ สามารถสั่งเปิดปิดไฟแอร์นะคะ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันในมือถือได้เลย รวมทั้งมีระบบสัญญาณการขโมยให้ค่ะ ที่บริเวณประตูหน้าต่างนะคะ เป็นระบบเซ็นเซอร์ ถ้าเกิดว่าใครมาบุกรุกบ้านเรานะคะ สัญญาณก็จะแจ้งเตือนไปในแอปพลิเคชันได้ทันทีเลยค่ะ และที่ชั้น 2 นะคะ ก็จะมีห้องนอนทั้งหมด 3 ห้อง ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัวค่ะ นี่คือ Master Bedroom นะคะ ห้องกว้างมากๆ กินพื้นที่ปีกหนึ่งของบ้านเลย มีระเบียงส่วนตัวทางด้านหน้าบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยด้านในเนี่ยนะ สามารถวางเตียง King Size ได้แบบบ้านตัวอย่าง แล้วก็มี Space นะคะ มีพื้นที่ให้จัดวางฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะทำเป็นมุมนั่งทำงาน หรือว่าจะทำเป็นมุมนั่งเล่นส่วนตัวแบบบ้านตัวอย่างนี้ได้ค่ะ ส่วนโซนทางด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ walk-in closet หรือว่ามุมแต่งตัวค่ะ มี space เพียงพอเลยแหละ ให้คุณ built-in ตู้เสื้อผ้านะคะทำโต๊ะแต่งตัวเพิ่มเติม แล้วก็ยังไม่ลืมนะคะ โครงการออกแบบให้มีหน้าต่างกระจกเพื่อรับแสงธรรมชาติเข้าสู่โซนนี้ได้ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นห้องน้ำที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบมากๆเลยนะ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ สุขภัณฑ์ให้มาครบ อ่างล้างหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ His and Her 2 อ่างนะคะ ที่สำคัญเลยคือมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยแบบนี้เลยค่ะ มาดูอีกโซนหนึ่งของบ้านกันค่ะ จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่ 2 แล้วก็ห้องนอนที่ 3 ค่ะ Space หรือว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยใกล้เคียงกันนะคะ เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ทั้ง 2 ห้อง มีห้องน้ำส่วนตัวทั้งคู่นะคะ ต่างกันเพียงแค่ได้วิวด้านหน้าบ้านและหลังบ้านค่ะ เราไปดูห้องนอนที่ 2 กันก่อนค่ะ นี่คือบรรยากาศภายในบ้านตัวอย่างที่ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียค่ะสำหรับห้องนอนที่ 2 นี้นะ วางเตียงใหญ่ได้ค่ะ แล้วก็ยังมีพื้นที่ให้จัดวางฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นโซฟาเบดหรือว่า built-in ตู้เสื้อผ้าก็ได้ รวมถึงมีห้องน้ำส่วนตัวที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนอนสุดท้ายที่เราพามาดูค่ะ นั่นก็คือห้องนอนที่ 3 ตำแหน่งอยู่โซนทางด้านหลังบ้านค่ะ พื้นที่ใช้สอยนี้นะ สามารถจัดวางฟังก์ชันได้ครบทุกอย่างเลยค่ะ และก็มีห้องน้ำส่วนตัวที่แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้แล้วเหมือนกันค่ะ นอกจากบ้านสวยๆแล้วนะคะ ที่นี่ยังมีพื้นที่ส่วนกลางด้วยค่ะ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ค่ะ ให้ลูกบ้านได้มานั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็ทำกิจกรรมกันได้ค่ะ ส่วนโซนทางด้านหน้าโครงการค่ะ จะมีคลับเฮาส์สูง 2 ชั้น ที่ด้านในจะมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส game room co-working space แล้วก็มีสนามบาสให้ด้วยค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยค่ะ ที่นี่จะเป็นประตูแบบ double gate นะคะ การเข้าออกสำหรับการขับรถของลูกบ้านนะคะ ก็จะเป็นประตูเปิดปิดอัตโนมัติผ่านระบบบลูทูธค่ะ มีกล้องวงจรปิด CCTV แล้วก็รปภ.คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการอยู่อาศัยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพรวมของบ้านเดี่ยวหรูโครงการใหม่สไตล์ Tropical นะคะ โครงการแรกที่เปิดตัวในจังหวัดเชียงรายค่ะ กับโครงการศุภาลัยแกรนด์วิลล์แม่กรณ์เชียงรายนะคะ ของศุภาลัยเชียงรายค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวที่มีฟังก์ชันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์การอยู่อาศัยของคนยุคใหม่ แล้วก็เป็นบ้านประหยัดพลังงานค่ะ จัดเต็มพื้นที่ใช้สอยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 162 ตารางเมตร ไปจนถึง 417 ตารางเมตรค่ะ รองรับครอบครัวเริ่มต้นไปจนถึงครอบครัวใหญ่ได้สบายๆเลยค่ะ บนทำเลติดถนนใหญ่ใกล้สี่แยกแม่กรณ์นะคะ เดินทางเชื่อมต่อเข้าเมืองเชียงรายได้ง่ายนะคะ ยังไงใครที่สนใจโครงการค่ะ สามารถแวะมาดูบ้านตัวอย่างได้ค่ะ ที่นี่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5 ล้านบาทไปจนถึง 13 ล้านบาทค่ะ ส่วนแบบบ้านที่หญิงพาชมวันนี้นะคะ ชื่อแบบบ้านสุภราชค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 9,360,000 บาทค่ะ ยังไงแวะมาดูบ้านตัวอย่างกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามไปแล้วค่ะ